นี่ฮะท่านนายอำเภอนี่มา เป็นลูกศิษย์เดินตามหลวงตากันแล้วนะฮะท่านนายอำเภอ นี่เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนะครับสว่างปานบุรีนะครับสว่างแผ่ไพศาลปานบุรี นะครับก็นำรถพยาบาลมาอำนวยความสะดวกในพื้นที่นะฮะ นี่เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะครับ ของอำเภอปานบุรี นี่ท่านปลัดนะฮะมาหลายคนนะฮะ แล้วก็เจ้าหน้าที่อสนะครับหลายคนหลายท่านอ่านั่งพนมมือเลยลูกพนมมือ อ่า นะฮะ มานี่ต่างชาติก็มานะฮะอนุโมทนาบุญด้วย สวัสดีครับโอ้หัวหน้าท็อปเดี๋ยวแหมเดี๋ยว แนะนำตัวกันก่อนดิโอ้โหมาจากหน่วยไหน
มาจากสว่างหัวหินครับ
สว่างหัวหินนะฮะแหมขอบคุณมากเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ เดี๋ยว add ไลน์ครับท็อป add ไลน์พี่เดี๋ยวดึงเข้ากลุ่ม add ไลน์ผมก็ได้ลืมไปเครื่องพี่วิผมเอายืมมาไลฟ์สดอยู่
เดี๋ยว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 ค่อย add กันเลย
เออได้ อ่านี่วันนี้นี่เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนะฮะทั้งสว่างแผ่ไพศาลปานบุรีแล้วก็ สว่างหัวหินนะฮะมา เป็นลูกศิษย์ลูกหาหน่วยความสะดวกนะครับ อ่าอะไรฮะเปลี่ยนฮะเปลี่ยนเลยอ่าเปลี่ยน อ่านี่ฮะ <laughs> อ่าเปลี่ยนเลยนะครับอ่าท่านเปลี่ยนหน้ากากอนามัยเลยเดี๋ยวผู้หญิงอย่าขวางทางท่านนะครับอ่าคุณพี่ ถ่ายรูป ไก่ตื่นเต้นบอกหลวงตาบอกให้มาถวายท่านอันเปลี่ยนอันใหม่ วิยงวิยุล่วงกระเด็นหมด มือไม้สั่น ตกใจคุณไก่ละหารทราย
ตื่นเต้น ไก่ดำแอฟริกานะคะ
สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะผ่านทาง Facebook Live เพจทั่วไทยนิว
ได้ฉันยายัง
ฉันละ โอ้อนุโมทนาบุญกับครอบครัวนี้ด้วยเนี่ยโอ้โห นะฮะ พาลูกสาวมานั่งกราบขอพรหลวงตาบุญชื่นกัน นะฮะมาออกนอกเลยออกนอกออกนอกรถออกมาข้างนอกรถเออออกมาข้างนอกรถนะสาธุ สวัสดีทุกท่านนะฮะเนี่ยขณะนี้เนี่ยอีกประมาณ สองร้อยเมตรเนี่ยนะครับหลวงตาก็จะเดินเข้าสู่ถนนเพชรเกษมแล้วนะฮะ อ๋อนี่ฮะอ่ายกได้ยกนะครับอนุโมทนาบุญนะครับ อ่ายกได้ยกนั่งไม่ได้ไม่เป็นไรครับคุณแม่ถ้านั่งไม่ได้ไม่เป็นไรจ้ะไม่เป็นไรนะ อ่ายกสองมือประเคนของวางโทรศัพท์ก่อนสาธุ โอ้นี่ฮะ อ้าวมานั่งรับพรและสุขภาพแข็งแรงนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรง ยกได้ยกเลยนะครับมีเงินเอาออกนะฮะกระเป๋าตังกระเป๋าถือหลบนิดนึงนะฮะ วิวิวิ วิวิหลวงปู่เรียก ขอบคุณนะฮะเจ้าที่หน่วยกู้ภัยนะฮะสว่าง หัวหินนะฮะแล้วก็สว่างแผ่ไพศาล เจ้าที่ตำรวจนะครับรวมถึงพี่น้องสื่อมวลชน ในเขตปรานบุรีและในเขตหัวหินที่นำเสนอเรื่องราวของ หลวงตาบุญชื่นนะฮะนี่ เป็นการปลูกฝังนะฮะ น้ำพี่น้ำน้ำน้ำ ไป เปิดเลยนะ อ่าคันนี้จะเป็นแค่นมครับพี่ท็อป นมอ่าขนมน้ำดื่มเดี๋ยวรอรถกระบะมาเอาเป็นนมกับพวกทุกอย่างที่ไม่ใช่น้ำดื่มขึ้นคันนี้ได้เลย นะครับเฉพาะนมเฉพาะนมขนมขึ้นรถตู้ครับทุกอย่างที่ไม่ใช่น้ำดื่ม ครับนี่ ได้กำลังเจ้าหน้าที่นะฮะอาสาสมัครหน่วยกู้ภัยสว่างหัวหิน นะครับแล้วก็สว่างแผ่ไพศาลปรานบุรีนะฮะ มาช่วยเป็นจิตอาสานะครับ ต้องบอกว่าในพื้นที่ธุดงค์ของหลวงตาบุญชื่นเนี่ยนะครับ หลายๆจังหวัดเนี่ยพี่น้องกู้ภัยสว่างนะฮะ ที่มีอยู่นะครับหลายจังหวัดของประเทศไทยเนี่ยมาช่วยกันอย่างดีนะฮะ อ่าเดี๋ยวผมคงจะต้อง เดินอีกสักพักหนึ่งนะฮะเดินไม่นานแล้วนะครับเนื่องจากว่าเดี๋ยวต้องไปภารกิจแล้วนะครับ น้ำดื่มเดี๋ยวรอรถกระบะมารับนะครับวางไว้เลยนะครับ ฮะ รถเข็นเนอะ เรื่องใหญ่แล้วลืมบอกกู้ภัยไงเมื่อเช้า
ทำไมอ่ะ
มีรถเข็นอยู่สี่คันครับเฮียอยู่ในวัด <laughs> ไว้เข็นเก็บนมนี่แหละคอยใส่รถผมลืมเลย เรื่องใหญ่เลยลืม เว เว โทรศัพท์โทรศัพท์ โทรหาสจรถเข็นไม่ได้เอามาอยู่ในวัด เดี๋ยวเบรกก่อน ใครโทรมา แหมภาพสวยแน่นอนไม่ต้องกลัว นะฮะนี่ผมลงทุนเดินถอยหลังมาเลย <laughs> อ่าจับสองมือเลยครับอ่าจับยกประเคนเลยครับ โอ้โหนี่สุดลูกหูลูกตาเลยนะฮะมานั่งกันอยู่นี่ นะครับแหมตอนแรกนี่ไม่มีเลยนะ โอ้ต้องบอกเลยว่าวันนี้คณะศรัทธาเนี่ยนะครับ ชาวอำเภอปรานบุรีนะครับ รวมถึงที่มาจากอำเภออื่นอำเภอใกล้เคียงเนี่ย มานั่งรอกราบไหว้กันเยอะจริงๆนะฮะ นี่ส่วนข้างหน้าเนี่ยคุณไก่ละหารทรายก็เดินบอกนะฮะว่าอย่านำปัจจัยมาใส่ แล้วก็มีการสกรีนกันด้วยว่าใครที่ไม่สวมใส่หน้ากากอนามัยก็มีการแจกกันด้วยนะฮะ เราอยู่กันบนถนนเพชรเกษมนะฮะ เจ็ดนาฬิกาสิบสี่นาที ก็ออกจากวัดมาได้ประมาณสัก หนึ่งกิโลครึ่งกับอีกสามสิบเมตร โดยประมาณนะฮะ เนี่ยท่านนายอำเภอนะฮะพร้อมเจ้าที่ฝ่ายปกครองปลัดนะฮะชลบ กำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นี่เข้มแข็งมากๆนะฮะ โอ้โหนี่ครอบครัวนี้น่ารักมากนะฮะนี่โอ้โหทาแป้งขาวเลย นะฮะอ้าวเดี๋ยวไป capture จากเพจทั่วไทยนิวได้เลยจ้ะสวยงามจริงๆแชะไปแล้วหนึ่งแชะ โอ้โห ปลูกฝังให้ทนุบำรุงพระพุทธศาสนากันอย่างดีนะฮะ ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชมนะฮะผ่านทางเพจทั่วไทยนิวอยู่ในขณะนี้นะครับ ขอบคุณที่หลายคนเนี่ยโทรศัพท์มาหาผมทั้งวัน inbox กันมาตลอดนะฮะ เมื่อวานนี้ก็มานำอาหารเครื่องดื่มมาให้คณะลูกศิษย์ ขอบคุณมากๆเลยนะฮะ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ อ้าวอนุโมทนาบุญนะครับสาธุครับ อีกประมาณ สี่ร้อยเมตรนะฮะจะถึงทางเข้าบ้านเขาเต่านะฮะ
วนอุทยานปราณบุรี
อะไรนะฮะ
วนอุทยานปราณบุรี
วน อุทยานปานบุรี
ยังไม่ถึงเขาเต่า
ยังไม่ถึงใช่ไหมเอาโอ้ขอโทษทีฮะขอบคุณมากครับ อ่าอีกประมาณสี่ร้อยเมตรจะถึงทางเข้าวนอุทยานปานบุรี ตอนนี้อยู่ประมาณด้านหน้าของครัวชายเขาแล้วนะฮะนี่ โอ้โหนี่ฮะ อ่าเดี๋ยวยกของถวายด้วยนะครับอ่ายกของถวายด้วยโอ้โห หนูน้อย นี่เป็นสื่อที่ไหนฮะเนี่ย
ของประจวบเนี่ยค่ะ
ของประจวบเหรอ
ค่ะพี่
ของอะไรของอะไร
ของช่องสามค่ะ
ช่องสามโอ้ครับขอบคุณมากครับที่มานำเสนอกัน นี่ฮะพี่ๆสื่อมวลชนนะฮะที่อยู่ในประจวบนะฮะเป็นผู้สื่อข่าว ช่องสามนะฮะก็มานำเสนอเรื่องราวความศรัทธาของ พี่น้องชาวพุทธด้วย อ้าวยกเลยครับยกเลยยกถวายเลยครับสาธุครับ อ่าอนุโมทนาบุญนะครับเดี๋ยวยกน้องน้ำพี่เอาวางบนน้ำแล้วจับแตะน้ำเลย เอาเอาวางซ้อนบนน้ำแล้วจับเลยครับสาธุครับ อ่ะเปลี่ยนมุมกันบ้าง สาธุครับสาธุ น้ำเดี๋ยววางไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวมีจิตอาสามาช่วยยกนะครับ อ้าว คุณอ่า อ่าไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับมายืนไม่ได้ไม่เป็นไรครับยืนไม่ได้ไม่เป็นไร นะฮะท่านป่วยนะครับอ่าขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ ใส่รถตู้เลยครับใส่รถตู้เลย อ่ายกสองมือเลยครับประเคนของพระยกสองมือเลยครับอ่าแตะวางไว้ครับวางไว้เลยครับสาธุ แดดเริ่มมาแล้วนะฮะตอนนี้วิตามินดีเต็มๆเลย สาธุฮะ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะขณะนี้เราอยู่กันบริเวณทางเข้า วนอุทยานปรานบุรีนะครับ ถนนหลวงหมายเลขสี่ของประเทศไทย หรือว่าถนนเพชรเกษม โอ้โห มองไปนี่สุดลูกหูลูกตาเลยนะฮะเอ้า ก็เป็นมิติใหม่แห่งศาสนาพุทธนะฮะที่ ความเลื่อมใสศรัทธาเนี่ยหลั่งไหลกันมาริมถนนนั่งกันอยู่ไม่มีที่ว่างเลยนะครับ สำหรับในเส้นทางช่วยประชาสัมพันธ์กันสักนิดหนึ่งนะฮะอย่านำปัจจัยมาถวาย ปัจจัยไม่ต้องมาถวายท่านนะฮะท่านไม่ได้รับปัจจัยนะครับ บางคนบอกทำไมต้องถวายน้ำเอ้าก็ไม่รู้เขาถวายกันจะห้ามยังไงล่ะก็ไม่ได้บอกนี่ว่าต้องเอาอะไรมาถวายไม่มีอะไรถวายก็ได้นะฮะ โอ้นี่ฮะท่านนายอำเภอ สุดเขตปรานบุรีนะฮะท่านนายอำเภอปรานบุรีพร้อมปลัดอำเภอ เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอสต่างๆนะฮะก็ มาร่วมส่งแค่นี้นะฮะ ฮัลโหลว่า ไลฟ์สดอยู่ ไม่ละ ได้ได้ได้ส่งส่งมา เออเออส่งมาส่งส่งแล้วดึงดึงไปด้วยดึงดึงเข้าไปก่อนดึงไปเป็นผู้ดูแลก่อน เออเออเสร็จแล้วเสร็จแล้วก็ส่งมา นี่เข้าสู่เขตอำเภอ หัวหินแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็สุดเขตปรานบุรีแล้ว ขณะนี้หลวงตาบุญชื่น เดินธุดงค์เข้าเขตอำเภอหัวหินแล้ว นะครับ นะครับ ยกเลยครับยกสองมือเลย อ่ะอยู่กันนะตอนนี้บริเวณด้านหน้าร้าน ก๋วยเตี๋ยวนำบุญนะครับ ก๋วยเตี๋ยวน้าบุญแม่อ่านผิด นะฮะ ร้านก๋วยเตี๋ยวน้าบุญนะฮะ อ๋อเป็นรายชื่ออ่าไม่เป็นไรอนุโมทนาสาธุด้วยเห็นขาวๆตกใจ อ่าใส่หน้ากากด้วยครับผม <laughs> ใส่ สั่งพระซะด้วยแม่ มาสั่งพระไม่ได้นะฮะเป็นบาปเป็นกรรมนะครับแม่ ไม่ได้เลยนะฮะอ้าวพนมมือครับคุณแม่สาธุฮะ อนุโมทนาบุญเลยฮะ เข้าเขตหัวหินแล้วนะฮะพี่น้องครับ แม่ชาวหัวหินนี่ติดต่อกับปรานบุรีนี่นั่งรอกันสุดลูกหูลูกตาเลย นะฮะ โอ้โหนี่ฮะนั่งรอกราบเลยนะครับอ่าไม่ต้องกราบท่านนะครับนั่งท่านจะได้ไม่ต้องก้มนะพนมมือเลยนะนั่งยืดอกเลยฮะรับพรเงยหน้ารับพรเลยนะครับ เงยหน้ารับพรท่านเลยไม่ต้องก้มครับไม่ต้องก้มไม่ต้องก้มมาสาธุครับไม่ต้องก้ม สวัสดีทุกท่านนะฮะแหมนี่เป็นภาพบรรยากาศแบบนี้นี่ หลังจากที่ท่านเดินจากโพนสวรรค์ไปเชียงรายแล้วก็กลับมาโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมรอบที่แล้ว นะครับรอบนี้มาจากภูเก็ตกลับนครพนม บรรยากาศก็เหมือนเดิมนะฮะชาวพุทธนี่อบอุ่นที่สุดเลย โอ้นั่งคอยกันตลอดเลยนะฮะสุดลูกหูลูกตาเลย นะฮะนี่บรรยากาศนะฮะเช้าวันนี้ อ่ะยกน้ำนะครับยกเทิร์นข้างล่างเลยเอาเทิร์นเอาเทิร์นกันข้างล่างเออยกเทิร์นกันเลยนั่นแหละสาธุ นี่ฮะ โอ้โห โอ้โหคุณแม่เนี่ยนั่งรอนะฮะอ้าวยกเลยครับยกได้ยกนะครับสาธุเอากระเป๋าตังค์ออกครับเอากระเป๋าตังค์ออกก่อนอ่ากระเป๋าตังค์ออกก่อนครับ อ่าขอบคุณมากนะครับ อ่ายกได้กระเป๋ามีอะไรนะผ้าเหรอหรือว่าไงอ่า ก็อีกประมาณห้าร้อยเมตรจะถึงปั๊มน้ำมันปตทหัวหินนะใช่ไหมครับปตทหัวหินนะครับ อ่าชาวบ้านก็จะเรียกว่าปตทหัวหินนะฮะหรือว่าปั๊มปตทนั่นเอง นี่ตอนนี้อยู่นะฮะ ซอยหัวหินหนึ่งร้อยห้าสิบหกแล้ว ปากซอยหัวหินหนึ่งร้อยห้าสิบหกนี่ดูป้ายซะก่อนอีกห้าร้อยเมตรก็ถึงปั๊มปตท หลายคนก็โทรถามกันนะฮะ จะได้ไม่ต้องถามนะฮะดูไลฟ์สดก่อน โอ้โหคนโทรมากันเต็มเลยนะฮะผมปิดเสียงไว้ อ่าไลฟ์สดอยู่ก็ปิดเสียงไว้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวเปิดเสียงแล้วก่อนแล้วกันอ่ะเดี๋ยวเผื่อใครจะมาโทรถามเส้นทาง นะฮะ ขอประทานอภัยด้วยโทรมาไม่ได้รับสายฮะปิดเสียงไว้ตั้งแต่ตอนที่ไลฟ์สดในตอนตักตักบาตรนะฮะใส่บาตรตอนเช้า เปิดเสียงแล้วนะฮะนี่โอ้โห มา สี่ชั้นเลยนะฮะ อ้าวสาธุด้วยฮะอนุโมทนาบุญด้วย หลายคนก็บอกเอ๊ะฉันจะไหว้ฉันจะถ่ายรูปทำไมต้องให้ฉันยกของประเคนของพระต้องสองมือนะฮะ ยกสองมือท่านจะได้บุญบางคนก็หยิบของ วางไว้กับพื้นแล้วก็จับโทรศัพท์มาถ่ายบุญก็ไม่ได้ได้แต่รูป นะฮะอยากได้บุญต้องยกประเคนสองมือตั้งจิตอธิษฐานดีๆ บางคนก็วางของไม่ประเคนเลย นะฮะท่านก็ต้องมารอเสียเวลานะครับท่านก็เมตตามากนะฮะท่านก็รอให้วางโทรศัพท์ซะก่อนแหมมันก็เป็นการช้านะฮะ อ่านั่งไม่ได้ยืนเลยครับไม่เป็นไรครับสาธุฮะอ่า เข้าไป สาธุโอ้ เด็กน้อย อ่านี่ฮะ วันนี้อากาศดีจริงๆนะฮะร่มรื่นร่มเย็นเลย โอ้โหนะฮะอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ สาธุครับ ฮัลโหล ฮัลโหล อยู่ไหนครับ ขอความอนุเคราะห์เอาเอาเข่งมาส่งให้หน่อยไม่ใช่เข่งพูดผิดรถเข็นนะสี่คันน่ะ อยู่ข้างหน้าศาลาตรงตรงที่สวิจอดรถอยู่นั้นน่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีนะฮะทุกท่านฮะมาแปดร้อยสี่สิบคนแล้วนะครับชื่นใจมาหน่อย นะฮะตั้งแต่ไลฟ์สดภาคใต้มานี่ยังไม่ทันถึงพันเลยนะฮะ แปดร้อยสามสิบแปดคนแล้วนะฮะอ่ะ แหมชื่นใจนะฮะมีกำลังใจเดินหน่อย นะครับ นี่นำเสนอกันฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่าย นะครับไม่มีสปอนเซอร์ไม่มีผู้สนับสนุนด้วยนะฮะแล้วก็ไม่มีค่าโฆษณาใดๆเนื่องจากว่าเราไม่ได้สร้างรายได้ เรานำเสนอกันฟรีๆนะฮะ อ่าอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะฮะ แหมบรรยากาศสวยงามจริงๆนะฮะเหล่าชาวพุทธเนี่ยมานั่งกราบไหว้ขอพรพระธุดงค์นะฮะ หลวงตาบุญชื่นหลายคนก็บอกเอ๊ะไม่รู้ว่าหลวงตาบุญชื่นเป็นใครมาจากไหน หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธนะฮะอายุเจ็ดสิบสามปีกว่าแล้วนะครับ ท่านเดินธุดงค์มาเกือบสิบปีแล้วนะฮะ รอบที่แล้วก็เดินธุดงค์จากที่พักสงฆ์นะครับ บ้านเสาเล้าใหญ่ตำบลโพนสวรรค์อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดประจวบ ไม่ใช่จังหวัดนครพนมแหมอยู่ประจวบก็ติดประจวบเลย นะฮะ แล้วก็เดินขึ้นเหนือสุดแดนสยามสู่จังหวัดเชียงราย แล้วก็เดินกลับนะฮะ สองพันเจ็ดร้อย กว่ากิโลนะครับรอบที่แล้ว รอบนี้นะฮะเป็นการเริ่มต้นธุดงค์ปลายปีหกสี่ แล้วก็จะคาบเกี่ยวไปปีหกห้าแน่นอนโดยเริ่มธุดงค์จาก จังหวัดภูเก็ตนะฮะเมื่อวันที่สิบสองพฤศจิกายนที่ผ่านมา และกำลังจะเดินธุดงค์กลับ ที่พักสงฆ์นะครับบ้านเสาเล้าใหญ่ตำบลโพนสวรรค์อำเภอโพนสวรรค์ นะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ครับวันนี้เจอไปแล้วนี่ฮะเดี๋ยวอันนี้จากที่ไหนฮะแนะนำตัวหน่อย อำเภอหัวหินนะฮะแหมขอบคุณมากนะฮะ ฮัลโหล อืม อ่าโอเค โอเค โอเคครับโอเคดึงไปแล้วใช่ไหม โอเคโอเค โอเคครับครับ โอเคครับ หลายคนบอกเอ๊ะวันนี้บิ๊กบังมาไลฟ์สดน้อยจัง แหมน้อยใจนะฮะไลฟ์สดคนไม่ค่อยดูคนไม่ค่อยแชร์กันเลยนะฮะ เราก็อยากจะนำเสนอนะฮะให้ พี่น้องจากทั่วประเทศทั่วโลกเนี่ยได้รับชมนะฮะภาพบรรยากาศนะฮะของความศรัทธา ที่มีต่อพระธุดงค์นะฮะหรือว่าหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธนะฮะ ท่านอายุเจ็ดสิบสามปีกว่าแล้วนะฮะ จะเจ็ดสิบสี่อยู่แล้วอีกประมาณหกเดือนก็เจ็ดสิบสี่แล้วนะฮะ โอ้นี่ฮะ อ้าวหันไปอีกทีข้างหลังหายกันไปหมดแล้วเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง <laughs> หายไปไหนเมื่อกี้ยังอยู่เยอะอยู่เลย